บาทที่เนี่ย กลุ่มแม่ข้างหน้าเพิ่นก็เลยจำได้เพิ่นเลยย่างมาถ่ายรูปน้ำบัดนี้เพิ่นเว้าพื้นอยู่แต่เพิ่นก็ถ่ายรูปน้ำคือเก่าครับ กลุ่มวัยรุ่นข้างๆบัดนี้ หมอก็เลยอวยพรวันเกิดกันอยู่นะหันเห็นผม เอาเค้กให้ผมอวยพรวันเกิดให้บัดนี้
อืม
ตอนแรกว่าพื้นเด้ <laughs> อาจารย์อวยพรให้ผมแน่เมื่อกี้คือว่าขวนข่อยอยู่วะ <laughs> แต่เลยอวยพรให้หมอครับอวยพรแล้วก็เลยถามมาอายุเท่าไหร่26พะนะเป็นเลขที่ผมมักอยู่แล้วปะนี่ มันบ่น่าจะเป็นความบังเอิญมาเลย อายุ26พะนะผมก็มัก 62เลยผมว่าซื้อซะเด้อ62เขาเลยตอบมาไม่อั้นหรอวะอาจารย์น่ะหรอกนะครับแล้วก็เลขงวดนี้นะครับเขาปล่อยไป
อืม
ค่ะ
มันก็มีเลขปลอมรุ่นไปก็คือเลข3เนาะเลข3แต่ว่าเลขเขาปล่อยไปก็คือ6นะครับเด้อก็คือยังบอกแหละว่าเลขอ่ะ มันมีเขามีหลุดครับอาจารย์ก็บ่ฮู้ดอกว่าออกหยัง ผมก็จะว่าอยู่ทุกคลิปทุกไรแหละถ้าผมฮู้เนี่ยผมจะซื้อเองเราเงินมาแจกนะครับเนาะ พื้นเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยทองแล้วถ้าเขาก็เป็นการ เสี่ยงโชคนะครับเนาะบัดนี้นี่งวดนี่ก็ฝันดีอยู่ฝันว่า ซาเล้งเหมือนน้ำมันก็สิเติมน้ำมันบัดนี้นี่
ฝันแล้วนะคะ
ย่างไปนี่งูหน่อยนี่เต็มเลยอ้อมซาเล้งเลยจนผมกระโดดขึ้นซาเล้งนะครับแล้วเขาก็ไปตีเอาว่าคือว่าโศกไงเขาสิมาอยู่นะครับเพราะปู่กับทรงบริวารมาแล้วงวดเมื่อกี้เนี่ย
ความฝันอาจารย์นอตตี้นะครับ
มันบ่เข้ามันจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับข้อเสียก็คือขั้นในเท่าถือดาอยู่ทุกมือนะครับมาเปิด TikTok บ่ได้เลยถือดา งวด 0 ล้านเปอร์เซ็นต์เขาลุ้นเขาก็ศูนย์พ่อมึงบอกแม่นบ่งวดนี้เขา8โคตรพ่อมึงบอกเขาให้โคตรพ่อมานำเลยพัฒนาถึงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันก็บ่มีดีละ8 3ตัวหน้า3ตัวหลัง6ตัวบน2ตัวล่างไม่มี8ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากอยู่สำหรับผมเขาลืมบอกใจบ่เนาะ เขาก็ว่ากล้าให้ออกหรอกครับมันดังโพดผมมาหัวเลขผมดังเนี่ยก็คือตอนเลขมันออกแล้วผมถึงด้านะ คนก็ด่าทั่วประเทศนะก็เลยโอ้มันดังมาดีตัวนี่นะครับ เพจดังๆเพิ่นกับโพดเมดโหนกระแสเพิ่นกับโพดเลย8มากี่โมงอย่างเงี้ย เป็นว่าหลายคนลาล่านักร้องนี่เพิ่นก็ออกมาบอกถึงเหมือนนะครับคุณแม่นี่นาจังยังบอกถึงเอา
อืม
ค่ะ
วงระเบียบวาทศิลป์เล่นตลกเพิ่นก็ยังเอา8ขึ้นไปเล่นทั้งเวที นี่อย่างนี้8อาจารย์น็อตแล้วพะนะ งวดก่อนแล้วให้เก้าคอยซื้อทุกเก้ายกเว้น97เขาว่า
อ่า
เขาเอาไปเล่นนะก็ผมก็เลยได้ฉายาใหม่เลยได้อาจารย์น็อตตี้8อยู่ไหนวะเนี่ย คอยไปที่บ่ฮู้จักว่าบาทที่เนี่ย
ได้ฉายาใหม่แปดอยู่ไหน
จากศูนย์หายเลยมาเป็นแปดแทนวะ
จากศูนย์ตอนนั้น0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้แม่มาดูตัวนี้ เอาผู้ใดถือ79แล้วอาจารย์แน่งวดนั้น
อืม
โอ้ยเหลือทุนบ่ละเนาะหรือว่างวดกี้เขาอั้นบ่เลยว่าเสียหลาย
79
ว่าหน้านั้นถือบ่91ทันบ่ผู้ใดทัน91ผมแน่โอ้91ทันอยู่เนาะครับเนาะ โอ้กะเลขเข้านะครับ นับตั้งแต่1 กรกฎาคมจนมาฮอด1 กุมภาเนี่ยเป็นระยะเวลา15งวดสาเหตุที่เขาอันก็คือว่าเขาถึง13งวด เขารุดงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่2งวดแรกที่เขารุดก็คือ1 พฤศจิกายนงวดนั้นก็0 ล้านเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านั้นก็เขาว่า8งวดผมก็ดังครับผมก็โอ้ยศูนย์มากผมก็มาแน่นอนเหมือนแล้วบัดเนี่ย ศูนย์พ่อบอกเขาว่างวดนั้น มันมีคือกันบัดที่นี่ก็ หลังจากนั้นหลังจากศูนย์หลุดปุ๊บ ผมก็กลับมาไว้1 ธันวาผมก็กลับมาเด้งบนล่างเลย91 97นี่ก็ประกาศซักด่าเลยผมห้องใส่กล่องอยู่ไผดากูวะผมยังจำได้อยู่นะครับตอนนั้นผมก็ประกาศว่าปูขาดคน งวดนี้เขาบอกคำนี้มาลอยอยู่ปูคือสิขาดคนทางนอกขาดทั้งสำนักเลยนะครับก็คือว่าเนี่ยมันดังข้าวโพดน่ะให้เขาเบารถเลขมันบ่ค่อยมาดอกนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาว่ากล้าให้ออกดอก แล้วก็สองคนที่บ่เชื่อว่าสาธากับเขามาหลายคือยังเลขออกแล้วคือเฮานี่เขาอาจจะจมอยู่แต่เฮาก็บ่ได้ด่าเฮาก็ยังมากคือเก่าแต่ผู้ลังคนเนี่ยกูซื้อกับมึงงวดแรกกูหมดตั้งเยอะเลยยังเดียวผมก็เลยถามกลับไปคำนึงว่าละตอนคอยเขาเจ๊เก่าเจ้าคือบ่ซื้อนั่นก็อยู่ที่ดวงเจ้าของคือเก่าแม่นบ่ล่ะครับผู้เพิ่นก็เลือกคนให้อยู่บ่แม่นว่าเฮาสิได้ทุกคนคือจัง
รอก่อนนะคะลาวอาจารย์จะให้อยู่ค่ะ
นั่งอยู่เนี่ยผู้ลังคนก็เห็นอยู่เลขก็ซื้อบ่ถือจะเชื่อก็มี บัตรงวดมันบ่ถืออ่ะมันซื้อเอาซื้อเอาเห็นบ่ นั่นแหละก็คือแล้วแต่ดวงแล้วก็ผมคิดว่างวดนี้เขาจะกลับมาอยู่แต่8นี่มันดังกว่า0อีก8นี่มันดังแบบ มันดังโพดมันดังเบอร์อยู่กรุงเทพนี่ลอตเตอรี่ก็บ่มี8ในแอปนี่เปิดขึ้นนี่ก็บ่มี
ขอบคุณนะคะที่แชร์ให้ค่ะ
งวดนี้ 6ผมเหลือได้เนี่ยผมซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
งวดนี้ผมได้ลอตเตอรี่แปลว่าเลขมันบ่ได้ดังมันบ่ได้ดังกับงวดก่อนครับเพราะว่าในแอปเป๋าตังกับในแอปลอตเตอรี่พันเนาะงวดที่8น่ะเชื่อบ่ผมซื้อบ่ได้จักใบเป็นครั้งแรกในชีวิตผมได้งวด กับงวดเก้าเจ๊เก้าเนี่ยกระดังครับแต่งวดน่ะก็กล้าออกอยู่เก้าก็เลย
ค่ะ
แต่งวดเมื่อกี้มันนั่น8เสียคือยังว่าแหละแต่ว่าก็ดีคนในหูจักย้อน8นี่แล้ววะ แต่ว่าก็อยากอายอยู่ดิ ไหนลงรถไปเฮ้ยไผเห็ดแปดดอกพะนะ
มาแล้วครับจากสุโขทัย
ไอเขาเอาพื้นเขามาแล้วมึงล่ะกาพากันเดียวหน่ายเลยนะย่านเขาย่างมาตีนะ เพราะว่าย่านเขาขิงเพราะว่าใน TikTok เนี่ยมันมักเอาจังหวะที่ผมอ่ะฮาวๆไปลง
บอกว่าอยู่วางได้เปล่า
คนก็เลยคิดว่าผมเนี่ยนิสัยบ่ดี นิสัยกี่คุยกี่โม่ยังเดียวเพราะว่ามันมักเอาจังหวะที่ผมแบบ เว้าว่าเขาหูคนนะครับไปลงนะครับมันก็เทสเต็นแล้วผมใน TikTok นี่จังหวะดีๆก็ว่าเอาไปลงให้ผมเพราะว่าก่อนเลขทุกครั้งก่อนผมจะบอกหวยผมก็บอกอยู่น้องเป็นแนวทางนะครับผมก็ ใส่สติเอานะครับผมก็บ่ฮู้ว่าเลขบอกหยังผมก็เว้าอยู่เรื่อยๆนะครับงวดนี้ก็16 กุมภาพันธ์ 2567นี่ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยขอให้มี6 นะครับเนาะขอให้มี6นะครับเดี๋ยวมี6อย่างแน่นะครับมี6 3 6 8 3 8แล้วก็6 2 6 3 6 8 3 8แล้วก็6 2นะครับ3ตัวมี6 3 8กับ6 3 2นะครับซึ่งเลขเรามันชอบไปออกลาวพัฒนาวันนั้น632เข้าลาวพัฒนา3ตัวเลยนะครับเนาะมันนี่ก็มีลาวอีก
วันนี้มีลาวนะคะ
ราวนะครับ
เดี๋ยวนะแค่อีกก่อน
ราว รอรุ้นเลขราว
โอ้ผมไปนั่งหาหมอผมเป็นวะ
เตรียมสมุดปากกาจด ตำลาวด้วยครับเด้อ
จดเลยครับเด้อ
เตรียมจดเตรียมจด
ส่วนเลขธูปนะครับรัฐบาลไทยเนี่ย
เลขธูปก่อน
ผมขอประกาศเลยว่าเลขธูปผมตรงกันกับเลขที่ชุดนี้
เอา
นะ
นั่นไง
ประกาศแล้วนะคะ
ผมบอกไปเลยถ้าได้ตรงกันยังสี่จะคล้ายๆงวด 91
อาจารย์ประกาศแล้วนะครับ เลขธูปตรงกันกับเลขชุด
งวด 91 นี่คือ 1 ธันวาเลขชุดเขามี
ที่อาจารย์ปล่อยมานะครับ
91 กับ 97น้องวันอ่ะเอ้ยมี91กับ93บ่
ค่ะ
แล้วเลขธูปเรางวดนั้นจุดได้519มันตรงกันที่9119เขาก็เลยรวยกันผมถือลอตเตอรี่75ใบนะครับ
วันนี้อาจารย์ให้เรา
ทางใต้สะพานนี่หลายล้านอยู่นะครับเนาะ
ตำลาวนะครับผม
วันนี้ก็ตรง
ถ้า8นี่ก็ขึ้นเขาไปหลายอยู่
กับเลขชุดนะคะ
แล้วก็
เดาไปเรื่อยใช่ครับอาจารย์บอกอาจารย์
งวดที่ออก 544 เนี่ยก็เลขธูปเขากับ
บอกว่า เป็นเพียง
45จังงวดไหนมันไปคู่หน้าเนาะ
แนวทางและการคาดเดา
รอค่ะท่านผู้ชมเลขธูปนะคะ
เทียบบัก 979 นี่คนได้หลายนะครับเนาะ
ผมไม่เคยดูนะครับ
แต่ว่างวดนี้ก็คิดว่า6เนี่ยความน่าจะเป็นสำหรับผมคนเดียวนี่500,000% คือเก่าละพี่น้องว่าเก้าล้านหรอกนะครับ
อาจารย์บอกผมว่าไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรเป็นเพียงแนวทางและการคาดเดา
แต่คิดว่า เลขที่ผมมักก็เป็นเลขที่ผมอวยพรให้หมอน้องที่มันวันเกิดมันเมื่อคืนนี่แหละ6226คือผมก็อึ้งอยู่
6226
มามันบอกให้ผมแล้ว
เลขธูปอยู่ตำแหน่งไหนเนาะ
ถ่ายรูปน้ำผมคือเก่าแต่ว่าจังสี่ล่ะคนไทยเฮาเห็นกันละกันเห็นหน้ากันก็ใจดีหรอกในเฟซอาจจะด่ากันอยู่
อาจารย์ไม่ได้เฉลยนะคะ แต่มีในชุดนี้
ผมจนคิดในใจเขาจิกล้าไปย่างตลาดแบบคนด่าหลายหลายพี่น้องกันเลยเศร้าด่าอยู่มึงเลิกให้เถอะผมก็ได้อยากเขียนให้เลขมันอันหรอกครับผมกะ จักนอนจะเขาอันเองกับต้องไปโทษเจ้ามือหุ่นละนะครับเนาะ เขาก็ไม่ได้อยากให้มันอันเนาะเขาก็ไม่ได้คุยดอกนะครับเขาก็ให้ไปซื่อๆ
นะครับก็เผยออกมาแล้วนะครับเป็นเลขตรงกับเลขอายุของน้องเมื่อคืนนะครับ เลขธูปนะครับ
นะครับ
อาจจะมี5ด้วยหรือไม่ยังไงเดี๋ยวรอลุ้นอีกที
มันก็อาจจะมีหลายคนบอกว่าอยู่
จากชุดเต็ง
ยังก็ย้อนอาจารย์ละเฮ็ดให้เลขอันมันก็แมนอยู่บางส่วนก็เป็นอยู่เขาก็ผมก็เลยว่ากระสันเขาก็ซื้อลอตเตอรี่เอานะครับเนาะ ซื้อลอตเตอรี่เอาหาถึงรางวัลที่หนึ่งที่มันดังงวดเมื่อ
รอลุ้นกันต่อไปว่าอาจารย์จะปล่อยเลขธูป
จนกว่าคนจะเลิกขาย
กี้มันมีลูกศิษย์ผมถือรางวัลที่หนึ่ง
เต็มวันไหนแต่เผยออกมาแล้วนะครับจะตรงกับเลขชุดของ
อยู่เพชรบุรีนะมันก็เลยดังครับ
ถ้าเลิกขายของก็จบกัน
เรานี่แหละนะของชุด
กะมากสุดกับ62เด้อนะครับไปจะหาลอตเตอรี่กะ
เลขปล่อย
ชอบที่สุด 62
6226นี่แหละ
ชอบสุดนะคะ
นะครับ
นะครับเนาะ
เฉลยออกมาแล้วนะคะ
62นี่แหละเป็นตัวที่มากและก็เด่นที่สุดแล้ว
สรุปตัวเลขที่ชอบ สุดจะเป็น
62 นะครับ
นะครับ
อาจารย์ชอบมากที่สุด
ส่วน 63ผมติดมาเนี่ยผมคิดว่าเลขมันจะออกตัวเก่าเพราะว่ามัน
62
เขาว่าสัญจรบ้างวะนี่ แม่นบอก
ชักหนึ่งวะ
สัญจรไหม
ไม่แน่ใจค่ะ
ไม่แน่ใจนะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ่ ผมเปิดขึ้นมือเต่าเขาคือว่าบ่แม่นสัญจรแม่นบ่
ว่ามีคนว่าสัญจรเด้
แต่สัญจรเนี่ยเขาทางเขาเด้
ไม่เห็นคนว่าสัญจรเนาะ
เพราะลูกตีนเขาจะเป็นรุ่นหลายคือยังงวด91อะแม่
91 91โคราชนะ
ค่ะ
ห้องพักของแน่งวดนะ
ไปออกโคราชเหรอ
ไปออกโคราชนี่ดีเด้
ซื้อขาย
อยากได้อยู่นะครับ
ตรวจลอตเตอรี่แล้ว
ใบเลขธูปหน่อยอาจารย์ว่าสันอาจารย์ยังไม่ถึงเวลาใบนะ
ตรวจรอแล้ว
เลขธูปเราบอกเปรยๆไปว่ามันตรงในชุดนี้นะครับ
คะ
อาจจะตรงตัววันเกิดนั่นแหละนะครับเลขธูปนะยังไงบอกข้างหลัง
อ๋อ
เออ
เขาสีด้าว่า
วันเกิด
มันจีอันอีกนะครับเนาะนั่นอันเหรอ
ตรงเกิดครับวันเกิดก็
ไหนเลขเรา
ผมมันอันไปพี่น้องว่าอันหรอกเนาะงวด
26
เลขเรา
นี้เนาะ
เอา
คิดว่าว่าอันนะครับ ก็เขามีไฟติดสติกเกอร์อยู่ด้วยเนาะ ทางหน้านะครับเนาะเขามีลงทะเบียนติดสติกเกอร์รถฟรีนะครับผู้ใดอยากติดก็จังลงทะเบียนเอานะครับเนาะเดี๋ยวทีมงานอยากติดให้ฟรี
ตัวเลขของอาจารย์ก็ใบมาแล้วนะคะท่านผู้ชมอาจารย์
นะครับผู้ใดอยากได้เสือเขียวก็อยู่ในสำนักเด้อครับเด้อเพราะว่าเสือเขียวกับ
ชอบที่สุดจะเป็น 62นะคะ
มาแล้วกับเมิดเลยนะครับส่วนมากนะครับเนาะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ
ตรงไหนก็ได้เดี๋ยวคนไม่เยอะวันนี้